โชว์พันโชว์พัน โอ้โห โอ้เอาเหมือนยางโชว์ โชว์โชว์ โอ้ ชม เทดินต่อครับ ดินสามคันครับ นายกที่ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับ ปลายท่อนี่สวยมากนะ เปิดบอบโอ้ ดินเหนียวครับ เป็นงานเสียฟาร์มมาสองคันนะครับ มีเงิน เจ้าฮิโน่คันขาว เอาคันต่อไป
เปิดยางหน่อยวะ
ออกตัว
เปิดยางหน่อย
<laughs> วนยางหน่อย
จัดหน่อยวะจัดหน่อยวะ จัดหน่อย
วนยาง โอ้โห
ธรรมดาเกินไป
เอาเอาน้ำ โอ้ แน่นอนจริง
ถ้าเฟืองขายแตกมีขายเด้อ
ถ้าเฟืองขายแตกก็คนตัวใครตัวมันแล้ว
ขายมีขายสิบสี่หนึ่งยกลูกเลย
โอ้ เหม็นฟันเลย
ใครอยากได้สิบสี่หนึ่งยกลูกเชียงกงมีขาย
เอาคันต่อไป
ยกลูกเชียงกงใส่จากใต้มาปุ๊บเลิกถอด
คันต่อไปฮีโน่ ฮีโน่เจ้าคุณปู่ ร้อยแปดห้าครับนี่ สามชา สามชาครับสามชา โอ้
ให้เป๊ะโชว์ควันเลย
สายแกวด
ควันเยอะ
โอ้ท่อกินขาดแล้วครับ โชว์พันโชว์พัน โอ้โห โอ้ ควันท่วม ควันท่วมปลาเรา <laughs> ควันท่วมปลาเราเลย โอ้ นี่ก็ดินดินสามคันนะครับเนาะ เอาหมดยางโชว์ โชว์โชว์ โอ้ เอา ทีมงานเสียวความมาแล้วครับคันนี้ ร้อยร้อยเก้าห้าบอกร้อยเก้าห้าเหรอ
ร้อยเจ็ดห้า
ร้อย ร้อยเจ็ดห้าครับเจ้าวุฒปู นี่เป็นดินครับเทดินก่อน
ทางโน้นทางโน้น
เทดินก่อน
ทางโน้น พี่จะบอกเขาเนี่ย
ทางโน้นครับทางโน้นทางโน้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน ร้อยเจ็ดห้า โอ้ เข้าหาไปกันนะครับโอ้โอ้โอ้ โอ้เนี่ย ขวัญครับ สายโบสายโบ
อันนี้ยอดวิวหลักล้านนะ
โอ้โอ้ โอ้ดินเป็นดินเหนียวครับนี่ เดี๋ยวจะเป็นดินสะ
โอ้ยเทดิน
ถอยถอยถอย โอ้ถอยถอย
ถอย ดินยังไม่หมดเลย เฮ้ยชาร์จยันด้วยเหรอ ฮะมันมันไม่ไปเลยอะ
<laughs>
ชาร์จยันเหรอ
ก็เหยียบเบรกไว้เหรอ
ดูผลงานครับ
เหยียบเบรกเบรกไว้หรือเปล่า นะ โอ้โห
ทำไมมัน มันมันเป็นตุ้งเลย เหยียบไม่แรง
สายขวา